นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน เราคงเคยได้ยินคำโบราณกล่าวไว้ว่า เหล็กคดใช้ทำมีดได้ ไม้คดใช้ทำเสาได้ แต่คนคดใช้ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ขาดความเชื่อถือ มีแต่จะสร้างความเดือดร้อน ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ สังคมก็วุ่นวาย ชาติบ้านเมืองก็ไม่เจริญก้าวหน้า แล้วเราจะเลือกเป็นอะไร ระหว่างคนคดและคนซื่อตรง สุจริตธรรมนำชีวิตเป็นสุข พื้นฐานของชีวิตที่เป็นสุขต้องเริ่มจากความสุจริตอย่างปฏิเสธไม่ได้ ทุกท่านคะ การมีกาย วาจา ใจที่สุจริต อันเป็นคุณธรรมของคนดีนั้น ประกอบด้วย 3 ประการดังนี้ ประการที่ 1 กายสุจริต ผู้ประพฤติจะต้องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ ลักขโมย ฉ้อโกง ปล้น จี้ คอร์รัปชัน และเว้นจากการประพฤติผิดในกาม แต่พึงมีการกระทำชอบ ประการที่ 2 วจีสุจริต ผู้ประพฤติจะต้องงดเว้นจากการพูดปด มดเท็จ ไม่เป็นจริง เว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูดคำหยาบ ไม่สบถหรือสาปแช่ง และเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ไร้สาระ ไม่กล่าวพล่อยออกไปโดยไม่คิด แต่ให้คิดก่อนพูด และพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ประการที่สาม มโนสุจริต ผู้ประพฤติจะต้องไม่โลภ ไม่อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน ไม่อาฆาตพยาบาทปองร้ายผู้อื่น ไม่เห็นผิดจากครรลองคองธรรม ไม่พาใจให้หมองด้วยมลทิน แต่ต้องมีจิตที่ผุดผ่อง อย่างไรก็ตามมนุษย์เราจะมีปัญญาหรือประสบความสำเร็จได้ ย่อมเกิดจากความซื่อสัตย์สุจริตอย่างแน่นอน บุคคลผู้ประพฤติสุจริตย่อมเป็นผู้มีศีลธรรมประจำตน นำชีวิตให้พบแต่หนทางสู่ความเจริญ และเป็นสุขที่แท้จริงอย่างยั่งยืน จากพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานเพื่อเชิญลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็กเมื่อปีพุทธศักราช 2531 ที่ว่า ความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดี มีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาด ที่เจริญมั่นคง เฝ้าระวังกายวจีทุจริต ฆ่าชีวิต ลักทรัพย์ บาปสะสม ประพฤติผิดในกามความโสมม อย่านิยมชมชอบลอบกระทำ ไม่พูดปดมดเท็จเจตนา ไม่ดุด่าว่าร้ายหมายเหยียบย่ำ ไม่ยุแหย่ให้ทะเลาะจงพึงจำ ไม่พูดพร่ำเหลวไหลไพร่พาที อย่าปองร้ายอาฆาตพยาบาท อเนกอนาถพาใจไม่สุขี ละความโลภส่งผลให้จิตใจดี สุจริตนี้ควรมีกับทุกคน